สลัดนี่ว่ะ
สลัดเรดโอ๊ค
เรดโอ๊ค
จ้ะ
วิธีการวิธีการมันคือยังไง
ลักษณะ ที่การคืออย่าไปบีบเขาอย่าอย่าไปบีบ เวลาเองลงอย่างกันเนี่ย เองอย่าไปบีบเขาทำแค่นี้พอจ้ะวางวางแค่
วางเลย แย่แล้วก็วางเลย
วางแค่แต่
อย่าให้กระทบกระเทือนราก
จ้ะอย่าห้ามห้ามบีบกดแน่นๆอย่างนี้ ไม่งั้นก็เป็นเชื้อรากับรากเน่าสองอย่าง
อ๋อ
ถ้าบีบแน่นๆก็แค่นี้เอง
พูดง่ายๆคือต้องเพาะใส่ถาดมาก่อน
จ้ะ
เพาะอันนี้ใส่ถาดมาก่อน
เพาะใส่ถาดสิบห้าวันสิบห้าถึงยี่สิบวันก็เอามาลงแปลง
แล้วอันนี้ ไอ้แปลงนี่เตรียมยังไงไอ้แปลงนี่
แปลงนี่ก็คือ ตากดินให้แห้ง เลิกพลาสติกขึ้นตอนที่ว่าเองตัดออกหมดเองก็เลิกพลาสติกขึ้นแล้วก็ตีดินตากดินให้แห้ง
อ่า อ่า
ประมาณอาทิตย์หนึ่งตากนาดินให้แห้งไม่ให้ดินเปียกเลย
อ่า
พอหลังจากนั้นเองก็ ขึ้นแปลง ขึ้นแปลงแล้วก็หว่านหว่านปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือน้ำจุลินทรีย์ราดในแปลงนี่
อ่าปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกก็คือคือเรียกว่าปุ๋ยขี้หมู
หลังจากนั้นก็ กุขี้หมูเองนั่นแหละจ้ะ
แล้วก็จุลินทรีย์
จ้ะน้ำจุลินทรีย์
หมักไว้กี่วัน
ก็ราดแล้วก็แต้มเลย
นะ
จ้ะขึ้นแปลงแล้วก็อย่างน้อยก็แค่ตากดินไว้อาทิตย์เดียว พอดินแห้งเองก็ขึ้นแปลงเลย
อ๋อ
ขึ้นแปลงแล้วก็ลงลงกาได้เลย
ขั้น
แค่ประมาณอาทิตย์เดียวก็
ขั้นตอนนี่คือต้องเพาะต้นกล้านี่ไปก่อน
จ้ะสิบห้าวันสิบห้าถึงยี่สิบวัน
เราต้องเราเราต้องคำนวณได้ว่า
มัน มัน คล้ายๆกับว่าเองเวลาเองเพาะกายเองต้องรู้ว่าจำนวนจำนวนอันหนึ่งโรงเรียนหนึ่งเองที่ใช้จะกี่เท่าไหร่ใช้จะกี่ต้นจ้ะ
เอ่อแปลงหนึ่งใช้กี่กี่ต้นกี่ต้น
จ้ะ อันนี้มันมันอยู่ประมาณ สิบถาดถาดละถาดหนึ่งก็สองร้อยต้น
อ่า
จ้ะ แปลง
อืม
แปลงหนึ่งนี่ได้ สองถาดครึ่ง ประมาณห้าร้อยกว่าต้นธรรมชาติขอให้ดินแห้งขออย่าให้ขออย่าให้ดินมันเปียกถ้าเปียกเป็นคือนาเรามันไม่ได้มันเป็นเชื้อราหมด
อืม
เชื้อรากินรากแดงที่มันก็ไม่ใหญ่
ดินนี่มันไทยอะไรในสวนสวน
ตัวนี้นะ แกบดำกับปุ๋ยคอกผสมกันแกบดำแกบดำ
ปุ๋ยปุ๋ยคอกกับปุ๋ยขี้หมูว่าไงนะ
จ้ะปุ๋ยที่ว่าผ่านมักไบโอแก๊สมาแล้ว
อัตราส่วนด้วย
อัตราส่วนก็คือแกบดำกระสอบหนึ่งขี้หมูครึ่งกระสอบ
อ๋อ
จ้ะ
สองต่อหนึ่ง
สองต่อหนึ่ง
แต่ละอันนะเอากี่เม็ด
เม็ดเดียวแต่อันนี้มันหลุมใหญ่เลยใส่สองเม็ด
อ๋อถ้าแต่ต้องไม่ก็ไม่แยกอีก
บางบาง
ไม่แยกปลูกที่อันละอันนั่นแหละ
จ้ะแยก แยกนี่
อ่า
แยกอย่างนั้นนี่
ไงปลูกไงปลูกกันเดียวเป็น
ปลูกอันเดียว
รับรองเป็น
เป็นไม่มีตายถนนไม่กิน <laughs> อันนี้ถ้าดึงไว้อย่างเงี้ยวางไว้สองวันสามวันยังไม่ตายเดีย
อ่า
ไว้เฉยๆอย่างงี้น่ะ บางบางแปลงเขาจะใส่หลุมหนึ่งอ่ะหกเจ็ดเม็ดห้าเม็ดหกเม็ด
อืม
ทีนี้เวลาเวลาแยกน่ะอัตราการอัตราการการเกิดน่ะมันยากมันหลากมันพันกัน
อืม
ลักษณะวิธีการเพาะนี่เขาจะเขาจะไม่ให้เม็ดมันชิดกัน
อืมต้องห่างกัน
ให้ห่างๆกันนี่จ้ะห่างกันถึง
คือจะดึงก็ได้
จะถึงใส่หลายเม็ดใดเขาจะเรียงเม็ดเรียงเม็ดอย่างงี้เวลาหลากมันออกมันหลากมันจะไม่พันกันบางคนบางคนวางเม็ดซ้อนกันอย่างงี้
อ่า
เวลาดึงออกหลากพันกันต้นไม่แข็งแรงแต่นี่เวลาเองดึงหลากมันจะไม่พันกัน
อืม อืม
ทีนี้เวลาเองลงดินแล้วมันมันแข็งแรง เหมือนหลากเขาไม่ขาด ถ้าใส่หลายเม็ดอ่ะ เองพยายามไปบอก
ใช้ใช้เม็ดเดียวไม่ได้หรือว่ามันเปลือง
ใส่เม็ดเดียวก็ได้หลุมหลุมน้อยใส่เม็ดเดียว อย่างนั้นน่ะใส่เม็ดเดียวตัวนั้น
อ๋อขนาดอยู่ที่ขนาดของอันนี้
จ้ะ อันนี้ขนาดความกว้างของถาด
อ่า
จ้ะคือนี่ใส่สองเม็ดจะไม่มีปัญหา
แล้วเม็ดก็ต้องวางห่างหน่อย
จ้ะ เนี่ย จะอยู่ลักษณะไง
อืม
จากคนละมุมอ่ะ เวลาเองแยกมาหลากจะไม่พันกัน
เมื่อรากมันไม่ไม่ขาด
รากไม่ขาด ถ้าใส่แต่ใส่ซ้อนกันแล้วรากเม็ดมันติดกันเวลารากมันออกคุยกันนี่ไงล่ะ เวลาอีกดึงออกมาบางทีก็ต้นขาดดึงรากขาดดึง
อืม อืม
การเจริญเติบโตก็ไม่ไม่โอเค
นะครับ
เหมือนคนพิการ
สำคัญ เวลาปลูกอย่าบีบ
ไม่บีบค่ะ
อืม
คือวางเฉยๆ แค่นี้เวลาเองหลดน้ำน้ำงที่เขาเดี๋ยวรากเขาก็ขยายออกไปหากินเองเขา
อ่า อย่างงี้เวลาจะให้ปุ๋ยมันให้อีกไหมเนี่ย
มันดูดูแต่อาการว่างามไหมถ้าไม่งามก็คือใส่ปุ๋ยเพิ่ม ใส่ปุ๋ยคอกเพิ่มนะหยอดหยอดตำหลุมเนี่ยจ้ะ
ก็หยอดหยอดหยอดตามตามหลุม อืม
หยอดหยอดนิดเดียวหลุมหนึ่งก็ประมาณช้อนนึง
ได้ได้ได้ปล่อยแรบหน้ามีป่ะหรือว่าหน้ากันน้ำธรรมดานี่แหละไม่ได้
น้ำธรรมดาน้ำธรรมชาติ
ไม่ได้ใส่จุลินทรีย์อะไรนะ
น้ำธรรมชาติหมด
ปลูกยากมากไหนไหน
ฤดูฝน <laughs> ฝนฝนไม่ต้องคุยกันเลย
สลัด อ่า ชื่น
ฝนแม้แต่ในโรงเรียนก็ไม่ได้
ทำไม
มันความชื้นเข้ามาแล้วมันลายหมดเลยมันไม่ใหญ่
อ๋อ
ถ้าเป็นผักกาดแก้วอย่างงี้ก็ไม่หอคือจะลายแบบ ใบเบยนี่ลายถึงยอด หน้าหนาวนี่ปลูกง่ายแต่เสียอย่างเดียวหนอนหลาย
อ๋อ
หนอนมาก
ศัตรู หนอนแกคือกลางมุ้ง
กลางมุงก็ไม่อยู่
มันมาไงหนอน
หนอนมันไข่ใต้ดินหนอนบางชนิด
อ๋อ
อย่างหนอนหนังเหนียวนี่มันไข่มันเป็นดักแด้
ทำยังไง
เป็นดักแด้อยู่ในดินเลย
แล้วเราแก้ปัญหาไงหนอน
เห็นก็จับ <laughs> เอาใส่ดูแลกลางคืนก็ส่อง
อาศัยดูแล อืม
กลางคืนก็ส่องมันมันจะออกหากินกลางคืน กลางวันจะไม่ออกหากินหรอกจะขุดอยู่ใต้ผาใต้อะไรนี่แหละ
อืม
ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยส่องเลยแหละ เดินกินเลย
เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนั้นหมดเลยนี่ยังว่าจะเจอน้ำค้างตอนนี้ว่าหมอกแรงๆอ่ะ
อืม
จะเป็นเนี่ยเขาเรียกโรคราน้ำค้าง
เกิดจากความชื้นเยอะหรือว่า
เกิดจากความชื้นเยอะ
หน้าฝนนี่เป็นอย่างนี้หมด
แต่ราน้ำ หน้าฝนนี่ไปถึงยอดถึงนี่เลย
เออ
จ้ะ ไอไอตัวนี้คือว่าเป็นเขายังเป็นเป็นเป็นไม่เยอะเท่าไรเพราะว่าเขาพักเขายังไม่ทันได้อยู่มากที่นี่มันไม่ค่อยโอเคเลยไม่ตัด
อ่า
ที่เวลาเองส่งเองก็แต่งออกเยอะแบบไม่ได้น้ำหนักเลยอ่ะแต่งจน
อืม
เนี่ยอย่างลายงี้ก็ไม่ได้ แต่ง
จนหมด
นี่ลายจุดนึงก็ไม่ได้
นะ
เนี่ย เนี่ยจนพลิกจนเหลือเหลือขนาดนี้ <laughs> จ้ะ
จริงว่าจริงจริง จริงจริง หมายถึงว่าส่งสหกรณ์เนี่ยต้องไม่มีให้
ไม่มีแบบแต่นิดเดียว
ตำหนิเลย
คือว่าผักของเองมันมันเป็นผัก ผักแพ็กตามห้างหรือผักเองมันได้รับใบออร์แกนิกรับใบเซอร์ด้วยไงก็คือต้องพิถีพิถันเรื่องเรื่องผักคือว่าต้องมีคุณภาพ
อ่า ถ้างั้นหน้าฝนนี่แทบจะไม่ได้เลยมั้ง
โอ้ไม่ได้ก็ยังก็ฉันถึงบอกว่า ไม่ดีคือไม่ขายมาเถอะไป
อืม
<laughs> มันถึงมีปัญหากันเลยมากผักจะเสียเยอะการสูญเสียจะเยอะ ได้ก็ได้น้อย
นี่แค่หน้าหนาวแต่แค่น้ำค้างเฉยๆใช่ไหม
จ้าแค่แค่น้ำหมอกน้ำค้างแรงๆไม่กี่วัน เนี่ยขนาดนี้ก็ถือว่ายังไม่ทันได้เท่าไหร่แต่งออกเยอะ
อ่า เราต้องแต่งไปให้นะก่อนส่ง
แต่งเรียบร้อยไปถึงพร้อมแพ็คเลย
อืมขนาดนี้คือ
แต่ขนาดยังกันนี่ก็ยังต้องเอาออก
อ่า
เนี่ยจุดเป็นจุดนิดนึงก็ต้องเอาออก เพราะว่าถึงเองเองเอาไปนี่ยังกันนี่ก็ไม่ได้นะ
ถ้า
หล่อหมด
ถ้านานี่ถ้ามันสมบูรณ์ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม
จ้าสมบูรณ์ก็ไม่มีปัญหาเนี่ยมันไม่ได้ก็แต่ก็ถือว่าไว้แต่งเองแต่งไปแล้วไม่ได้ทำนี่จักเองกี่ไปส่งไปขายทำไมไปมันก็แพ็คไม่ได้